สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอัลกาจบัณฑิต
บ้านนี้เขามีกระจกบ้าน
จากโพสต์ล่าสุดในเพจไรอัลกาจบัณฑิต น้องได้แชร์โพสต์ของเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ด เป็นวิดีโอตัวอย่างยุ้งข้าวพาเพลิน อี พี หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งจะออกอากาศทาง YouTube ช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ด วันนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับทุกคน อย่าลืมเข้าไปรับชมให้กำลังใจน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับ เพราะว่าวันนี้น้องไรอัลเปิดบ้านใหม่ให้ซันฟอร์มเข้าไปเยี่ยมชมบ้านใหม่ที่สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงครับทุกคน พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
ไรอัน
บ้านนี้ บ้านนี้เขามีกระจกบ้านเองกระจกหายไปไหน
ที่แตกไงเอา
แล้วบอกพ่อแม่ไหมว่าราคาเท่าไหร่แต่ไม่ได้บอกว่าแสนสอง
เกิดขึ้น ไม่ไม่
ไม่ได้บอกเขาอย่างนั้น
บอกแล้วไงตอนนี้
แหม่ป่าวันนี้มาชุดเดรสสีขาวใช่
เป็นตุ๊กตาที่แม่แม่บางคนให้มาบางท่านให้มาเนี่ยเป็นอันเนี้ย
อ๋อ
ใส่แล้วเสียงไม่แหบ
ใช่เพราะเป็นของไรอัน รักเก่า
ถอดเลยไม่เกี่ยวกับเกง
รอพอ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย